ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ นี่วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ตุ๊กตาติดกระเป๋านะคะของเรามาแล้วนะคะ หลังจากที่ขาดไปนานมากเลยนะคะ ห่างหายกันไปนานมาก จะมีอยู่2ไซส์นะทุกคน2ไซส์นะคะ ขนาดใหญ่เป็นขนาด 21 เซนติเมตรนะคะ ขนาดเล็กจะเป็น 15 เซนติเมตรนะคะ นี่มาแล้วนะคะ ท่านไหนที่รออยู่นะคะ รอตุ๊กตาอยู่ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตุ๊กตามาแล้ว ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เบอร์โทร 0930532316 นะจ๊ะ มาแล้วนะคะ ทุกคนตุ๊กตานี่มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ น่ารักมากเลย ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ทักมานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ตุ๊กตาติดกระเป๋านี่มีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย อยากได้ตัวไหนแคปหน้าจอทันไหม นะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ add ไลน์ตามเบอร์โทรนะ แล้วก็แม่ค้าจะมีแบบให้ดูนะคะ จะส่งแบบให้ดูว่ามีแบบไหนบ้าง ก็จะได้เลือกแบบเลือกลายนะคะ ได้ ถูกใจนะคะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะคะ แมวเหมียวก็จะเป็นขนาดใหญ่นะทุกคน นี่ใหญ่มากเลยนะคะ ขนาด 21 เซนติเมตรนะคะ ถ้าสั่งแบบยกโหลก็จะได้ในราคาถูกลงไปอีกนะคะทุกคน
ก็ป่วยกระทันหัน
นี่ มีเยอะมากเลยเพิ่งมาวันนี้เลยนะคะ สดๆร้อนๆเลย มาถึงก็จัดเรียงให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่ ถ้าใครช้าอาจจะหมดก่อนนะ นี่ สวยๆ มาอัปเดตตุ๊กตาให้ดูนะคะวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ข้าคิดว่าเป็นเขา แล้ววันนี้พี่หลีกับคุณชายลูกไม่กล้าที่จะพูดกับข้าตรงๆข้าเลย